สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NFTBK นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการโอนนะครับ NFT ของเรานะครับไปให้กระเป๋า MetaMask Wallet อื่นๆนะครับหมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยากขาย NFT ตัวเนี้ยนะครับอย่างเช่นตัวกุ้งอย่างเงี้ยครับผมให้เพื่อนอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะโอน NFT ตัวเนี้ยไปให้เพื่อนของเราได้นะครับเพื่อนก็ต้องสร้างกระเป๋า MetaMask Wallet ขึ้นมาเราก็ส่ง NFT ไปให้เขาเป็นกระเป๋า Wallet ใหม่นะฮะหรือว่าคุณจะเอาไปเก็บไว้ใน Hardware Wallet เพื่อความปลอดภัยนะครับคุณก็สร้าง address ใน Hardware Wallet ขึ้นมาแล้วก็คุณก็ส่ง NFT ไปเก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า NFT ของเราเนี่ยนะครับมันเป็น NFT แบบ utility นะครับที่ผมเคยบอกไว้เนาะคือมันไม่ใช่เป็นรูปภาพกลวงๆนะครับไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับใน NFT ตัวนี้นะครับมันก็จะมี smart contract ของมันนะครับว่าเฮ้ยไป stake เหรียญ MFI ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ผัง Matrix เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะถูกล็อกไว้นะครับก็เป็น Data ของมันโดยเฉพาะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณโอน NFT ตัวนี้ไปให้เพื่อนเนี่ยนะครับหรือไปบัญชีอื่นๆเนี่ยหรือไป wallet อื่นๆเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันจะตามไปด้วยก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้ง smart contract นะครับทั้ง Matrix ทั้ง MFI token ที่มีอยู่นะฮะแล้วก็ลิงก์ affiliate นะครับลิงก์แนะนำเพื่อนนะมันจะไปหมดเลย อีกหนึ่งกรณีนะครับก็คือว่า NFT ของเราเนี่ยนะครับที่เราเห็นในแดชบอร์ดในบัญชีของเราแล้วนะมันเป็น NFT แบบ collection อย่างเช่นตอนนี้คุณถือ NFT ตัวปลาอยู่นะครับใหญ่สุดของคุณก็คือปลาใช่ไหมครับมันก็คือเป็น collection รวมเนี่ยนะครับทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลาหมึกถ้าเกิดว่าคุณโอน NFT ปลาเนี่ยนะครับไปให้เพื่อนเนี่ยไอ้3ชิ้นที่คุณมีอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะไปทั้งหมดเลยเพราะมันเป็น collection เดียวกันเอาล่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ผมเปิดหน้า MetaMask ขึ้นมานะครับเพื่อนๆดูนะครับตรง Account 1เนี่ยตัว address เนี่ยนะครับตรงนี้นะก็จะเป็น 0x516A นะครับลงท้ายด้วย 88C6 ส่วน Account 2นะครับ ผมเปิดรอไปแล้วนะฮะก็จะเป็น Account ใหม่เลยนะฮะ จะเป็น 0xF70E แล้วก็ B9F0 อย่างเงี้ยนี่คือเป็น Account ใหม่เลยทีนี้ผมจะโอนจาก Account 1นะครับมาที่ Account 2อันดับแรกเราก็เข้าไปที่บัญชี MetFi นะครับที่เราจะใช้โอนเนาะก็คือเป็นบัญชี NFT ต้นทางนะครับ ไปที่ Browse เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงนี้นะตอนนี้ address เดิมนะครับที่ผมวงสีแดงไว้เนี่ยนะฮะก็คือเป็น 0x516A แล้วก็ 8bbc6 ถูกไหมฮะเรามาดูตรง ข้อมูลของบัญชีนะฮะก็คือ my referral link นะครับเป็น Bluefin 1ใช่ไหมครับทีมรวมนะก็มี 5 ID นะฮะ ข้อมูลต่างๆนะครับ ผัง Matrix ก็จะเป็นอย่างนี้ อันดับแรกเลยนะครับเราจะต้องเอา NFT ตัวนี้ไปแสดงผลใน MetaMask ก่อน วิธีการนะครับเราก็ไปที่ขีด3ขีดนะฮะ จากนั้นก็ไปที่ my account ทีนี้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า my NFT เห็นไหมฮะทีนี้ครับให้เราจดนะครับจด ID นะครับตรงนี้นะที่ผมวงไว้นี่นะครับของผมนี่ก็เป็น 11637 แล้วให้เราดูตรงนี้ครับ NFT contract นะครับให้เรา copy address ตรงนี้ครับ NFT contract เนี่ยมาคือให้เราเอานี้ไปจิ้มตรง address เลยนะครับจิ้มค้างไว้ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วกดคัดลอกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่ขีด3ขีดนะครับของ MetaMask นะ ไม่ใช่ขีด3ขีดใหญ่นะขีด3ขีดบนนะครับอันเนี้ยกลับมาที่ wallet จากนั้นนะครับเรามาที่ NFT เราเลือก import NFT นะครับ แล้วเราก็เอา address ที่เรา copy เมื่อกี้ มาวาง จากนั้นนะครับเราก็พิมพ์นะครับ ID NFT ของเราลงไปนะครับ กด enter มันจะแสดงผลขึ้นมาเลยครับเป็น NFT นะครับที่ชื่อว่า MetFi Unicorn Staking ผมก็จะไปเอา address นะครับของอีกบัญชีหนึ่งนะฮะหรือว่าตอนนี้ของคุณอาจจะเป็น address ของเพื่อนหรือว่าจะเป็น address hardware wallet นะครับหรือว่า address ของคุณที่คุณจะขายให้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะถูกไหมครับอันนี้คือผมจะไปที่ account 2ของผม account 2นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับเหรียญก็ไม่มีนะครับเป็น account ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ๆเลยทีนี้ผมก็ไปกด copy address b9f0 นะฮะกลับไปที่ account 1เอาละทีนี้ผมก็จะส่งละกดที่รูป NFT ของเรา กด send เราก็วางครับ วาง address นะครับที่เราจะส่งไปเนาะ ก็กด next ก็กด next ได้เลยครับ มีค่าแก๊สนะครับ 0.0048 นะครับก็ไม่ได้แพงเลยค่าแก๊สนะครับแล้วกด send ครับ ก็รอสักครู่นะครับเราให้ transaction มันเสร็จนะฮะ transaction confirm นะฮะ NFT ของเราหายไปละทีนี้ผมจะลองเข้า MetFi เนี่ยด้วยบัญชีเนี้ยบัญชีเดิมเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงนะ มีบัญชีเดิมเลยนะฮะ เห็นไหมครับ กลายเป็นบัญชีว่างเปล่าเลยครับไม่มีอะไร ใครใช้ address นี้ต่อก็ต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วเราสามารถที่จะโอนกลับมาได้นะโอนที่กลับมาที่ address นี้ได้เหมือนเดิม เห็นไหมตรงนี้ไม่มีอะไรละ ลองกลับไปดูที่ MetaMask กัน ทีนี้ลองไปดูที่ account 2 account 2นะ B9F0 นะครับผมจะเข้า MetFi นะครับผ่าน wallet นี้นะครับ NFT ของเราเนี่ยก็มาตรงนี้ละคือถ้าเกิดว่าเป็นของเพื่อนคุณหรือว่าเป็นของคุณที่คุณขายให้เนี่ยมันก็จะอยู่ wallet ของเขาอะนะครับเรามาดูที่3ขีด ปรากฏว่าทุกอย่างมาหมดครับ ทุกอย่างตามไปหมดเลยแม้กระทั่ง referral link มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าทาง MetFi ทาง Dev เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ referral link ของเราเนี่ยนะครับแก้ไขได้ตลอดเวลา เปลี่ยนได้ตลอด ถ้าเกิดว่าเราขาย NFT ต่อให้เพื่อน NFT ต่อให้กับคนอื่น เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นของฉันจริงๆนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแก้ไขลิงก์ได้ตลอดเวลาเนาะ ก็จะมีหลาย ๆ คนนะที่แบบชอบว่าแบบเฮ้ย MetFi เป็น scam บ้าเป็นนู่นเป็นที่ไม่ใช่ NFT จริง ๆ หรอกนู่นนี่นั่นนะเนี่ยเห็นยังครับว่ามันเป็นของจริงนะฮะว่ามันเป็น NFT จริง ๆ นะครับทุกอย่างเขาโปร่งใสหมดนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมดูคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ใช่คลิปวิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับไม่ใช่คลิปวิดีโอชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม MetFi นะครับอย่างที่ผมพูดเตือนในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับสินทรัพย์ดิจิทัลทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่า NFT นะครับมันมีความเสี่ยงสูงนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งถูกใจนะครับ1คอมเมนต์กำลังใจแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ